มิ่งก็คึกนะคะ สนุกสนาน คึกใส่ฝน ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
พังหางดี Family
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เย้เย้เย้ดีใจ ฝนตกแล้วนะคะ ที่บ้านช้างฝนตกแล้ว ก็เก็บบรรยากาศตอนที่ฝนตกมาให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ว่าเต่ามิงเล่นน้ำฝนแล้วจะมีอาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ฝนตกแล้วเต่ามิงบอกดีใจครับผม ผมร้อนมาหลายวันแล้วครับ มิ่งบอก แม่หางดี ชูงวงใหญ่เลย เย่เย่เย่ เบิ่นวะ มิ่งก็คึกนะคะ สนุกสนาน คึกใส่ฝน เดี๋ยวแม่แม่รับชมไปด้วยกันไปพร้อมกันนะคะ นี่ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้เบิงให้เบิงนะคะคุณแม่ น้ำฝนกับช้าง <laughs> น้ำฝนกับช้าง คึกมากเลย ดูน้ำฝนไหลลงมาเป็นทางเลย บังมิ่งเนาะไปเอารถออก มิ่งบอกว่าตกลงมานานๆเลยนะครับ ตกลงมาแห้งๆโลดอย่ามีลมอย่ามีฝ่าเด้อมิ่งว่า ขอเล่นน้ำฝนนานๆหน่อยนะครับ คุณ อุ้ย เพื่อนดาพูดดาเพื่อน คึกมากคึกมากเอ้า โอ้เย็นสบายจังเลย เย็นสบายมากเลยคุณแม่ อาการก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ลมมาแล้วมิ่งลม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  เล่นน้ำฝนเย็นสบาย ลมแห้งแล้วคุณแม่ ลมแห้งขึ้นเรื่อยๆแล้วหุ่นหางเด็ก คุณแม่ ลมแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะเดี๋ยว จะพามิ่งเข้าบ้านแล้วนะคะคุณแม่ นะคะมาดู อาการ พ่อจะพาเข้าบ้านนะคะอันนี้ต้องคุณตาก็ต้องคอยประกบด้วยนะคะ ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เต้าอ้วนเข้าบ้านแล้ว แม่หางดีเหลือแม่หางดีนะคะวันนี้ เหลือแม่หางดี ยืนชิวอยู่ ใจเย็นสาวใจเย็นใจเย็น เจ้าดีใจบ่นั่น เจ้าดีใจหรือเจ้าย่านหรือจังใด อยากเข้าบ้านบ่สาว เข้าบ้านเข้าบ้าน <laughs> ไปแล้วเข้าบ้านแล้วคนงาม ไปไปโอ้ <laughs> ไปแล้ว ฮะ อะไร ไปไปสาวไปไป เข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่คุณแม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะคุณแม่สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ